คุณเข้าไปในร่างกายของมนุษย์เพื่ออะไรครับไปโจมตีระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทําลายมันให้สิ้นซากไปเลยแล้วมีสภาพแวดล้อมแบบไหนไหมที่คุณชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับที่ผมชอบมากๆก็คือที่ชื้นๆขมุขมัวแล้วก็ที่อากาศเย็นๆนแล้วคนที่ติดคุณไปเนี่ยเขาจะมีอาการยังไงบ้างครับเขาก็จะมีไข้ไอแห้งๆมีอาการเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียด,ด้วย แล้วการตรวจวินิจฉัยด้วยวิธีไหนครับที่ให้ผลแม่นยำที่สุดครับโดยทั่วไปแล้วคุณหมอเขาก็จะเก็บสารคัดหลั่งทางโพรงจมูกหรือว่าจะเป็นทางช่องลำคอครับแล้วคุณโคน่าชอบอะไรครับผมชอบความแออัดการปะรปนของผู้คนการไม่รักษาความสะอาดสถานที่ต่างๆที่อับชื้นแล้วก็อากาศที่เย็นแล้วมีอะไรที่พอจะหยุดคุณได้ไหมวิธีง่ายๆก็ให้ทุกคนนะอยู่บ้านไปรักษาความสะอาดด้วย สภาพแวดล้อมต่างๆก็ทําให้แห้งให้ร้อนแล้วก็บ้วนปากบ่อยๆก็ได้คุณจะฆ่าเขาทุกคนเลยหรือเปล่าครับเมื่อคุณเข้าไปสู่ร่างกายของเขาได้โอ้ยไม่ใช่นะครับผู้คนเนี่ยต่างพากันหวาดกลัวกันไปเองแต่ในความเป็นจริงแล้ว80%ของผู้ป่วยเนี่ยสามารถหายเองได้โดยไม่ต้องรักษาด้วยแล้วก็ยังมีถึง17%เลยทีเดียวที่สามารถป่วยแล้วรักษาให้หายขาดได้มีเพียงแค่2-4%เท่านั้นละครับที่ผมสามารถฆ่าได้อ่ะ แล้วคนแบบไหนกันครับที่คุณชอบฆ่าผมก็จะฆ่าเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจําตัวครับเช่นโรคเบาหวานโรคความดันแล้วก็โรคระบบทางเดินหายใจแล้วพวกเด็กๆล่ะครับถึงผมจะไม่ใช่มิสไทยแลนด์เวอร์แต่ผมก็รักเด็กนะครับโดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ทําอะไรพวกเขาเหรอกนะครับแล้วคุณพอจะบอกถึงวิธีป้องกันตัวจากคุณได้ไหม,ไ,มได้อยู่แล้วก็ง่ายๆให้อยู่บ้านงายงไงละ่ะอย่าไปปะปนกับผู้คนเยอะๆล้างมือให้ถูกวิธีแล้วก็ล้างให้บ่อยๆด้วย หรือถ้าจะจามจะไอก็ให้ไปหาผ้ามาปิดปากซะด้วยนะถึงไม่จะหายากก็เหอะแล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย1เมตรแล้วก็ควรที่จะรักษาความสะอาดภายในบ้านสม่ำเสมอข้าวของเครื่องใช้ต่างๆทั้งลูกบิดประตูโต๊ะคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆเนี่ยให้ทําความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ,อมคุณโคนาครับเรารู้จักด้านมืดของคุณแล้ว คุณมีด้านสว่างบ้างไหมล่ะครับโอ้ยอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วผมได้จัดแจงสมาชิกในครอบครัวให้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก,กันยังไงละ่ะทำความสะอาดสภาพแวดล้อมแล้วก็แน่นอนผมทำมันได้สำเร็จในช่วงระยะเวลาอันสัน้นโดยที่องค์กรสิ่งแวดล้อมต่างประเทศนี้ไม่เคยทำมันได้มาก่อนเลยผมได้ทำให้องค์การอนามัยโลกได้เห็นภาพถึงความอ่อนแอของเหล่ามนุษย์โดยบางคนก็พยายามวิงวอนขอพยโทษจากพระผู้เป็นเจ้าและหวังว่าการกระทํานั้นจะเป็นการกระทําที่มาจากใจจริงงั้นผมขอถามหน่อยว่า จริงๆแล้วคุณมีความสุขหรือที่ทำแบบนี้โอ้ยแน่นอนผมทำให้มนุษย์เนี่ยฉุกคิดถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์มองย้อนไปในอดีตก่อนที่จะมีโควิด -19 และความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้สุดท้ายคุณมีอะไรจะฝากไหมครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันอยู่บ้านจนกว่าจะมีวัคซีนป้องกันหรือว่ายารักษานะันนะก็ต้องขอขอบคุณคุณโควิด1นะครับที่สละเวลามาคุยกับเราครับ